ทองกำลังจะฆ่าคนแต่
นะครับ วันนี้จะมาให้ดู
ก่อนที่จักรพรรดิอสรพิษสีทองจะลงมือ
ไอ้
อยู่ได้ยินเสียงร้องอย่างกะทันหันจากบริเวณใกล้เคียงหลังจากนั้นชายชราชุดดำก็ปรากฏออกมาระหว่างเจียงวู่เฉิงและจักรพรรดิอสรพิษสีทอง
พระ อืม นี่ครับ พระซุ้มกอพิมพ์ พิมพ์กลมๆนะพิมพ์กลมๆ
ออร่าอันสง่างามเล็ดลอดออกมาจากผู้เฒ่าชุดดำ
แต่ว่าขนม เบื้องเขาอะ
มันแสดงว่าเขาก็เป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เช่นกันเป็นเขาเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนการแสดงออกของเขาเมื่อรับรู้ถึงชายชรา
<laughs> นี่ก็สวยนะสวยนะครับ เป็นพระที่สวยมาก ครับ ดู ดูความเก่า
ก่อนหน้านี้เมื่อเจียงวู่เฉิงต่อสู้กับฟางฮันที่ค่าย
ดูความเก่า ซุ้ม
ชายชราชุดดำคนนี้เป็นคนยุติความขัดแย้งและดูเหมือนจะชื่นชอบเขาอยู่บ้าง
ดูความเก่าไข
อสรพิษทองเจ้ากำลังทำอะไร
ไข เดิมๆนะครับ
ชายชราชุดดำหันไปหาจักรพรรดิอสรพิษสีทองและถามขึ้น
ไขเดิมๆสวยนะครับดินอันนี้หายาก
เขารู้สึกถึงจิตสังหารที่เพิ่มขึ้นของจักรพรรดิอสรพิษสีทองแม้กระทั่งตอนอยู่ที่สนามรบด้านหน้า
ถ้ามีแบบนี้ แท้ แท้เลย แท้
ดังนั้นเขาจึงตามมาในกรณีที่มีอะไรเกิดขึ้นเขาได้เห็นการต่อสู้ของจักรพรรดิอสรพิษสีทองกับเจียงวู่เฉิงซี่หมิง
ดูคาบไขดูคาบไขดูแบบพิมพ์ สวยนะครับ ดูดินเนี่ย
เจ้าต้องการจะหยุดข้าจักรพรรดิอสรพิษสีทองมองชายชราชุดดำด้วยตาสีแดงเข้ม
ดินมีลา เขาเรียกลาดิน นะ ความที่พระ
ชายชราชุดดำคือจักรพรรดิซี่หมิงหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรกำจัดอสูร
เก่านะพระเก่าหลายร้อยปีครับดู พระเก่าหลายร้อยปี อาการ เป็นยังไง
เมื่อรู้สึกถึงจิตสังหารอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิอสรพิษสีทองสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นมืดมน
ครับดู ดูใกล้ๆโอ้สวยครับอันนี้สวย ดูไข อยู่ตามร่องร่องแขน
มีอะไรงั้นหรือจักรพรรดิซีหมิงขมวดคิ้วและถามขึ้น
และ ตามซุ้ม
อสรพิษสีทองเจ้านั้นเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์
ตามซุ้มก็สวย สวยงามนะ อืม
เจ้าจะต่อสู้กับนายพลศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรโดยไม่มีเหตุผลใดเป็นพิเศษ
อืม
เจ้าลืมตำแหน่งของเจ้าไปแล้วงั้นหรือ
สวย ครับ
เหตุผล เหอเหอหลิงเหอตายเพราะเขาเหตุผลนี้เพียงพอหรือไม่ หลิงเอ๋อ สีหน้าของจักรพรรดิซีหมิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขารู้โดยทันทีว่าหลิงเหอนั้นคือจิงหลิง ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้ว่าจักรพรรดิรักจิงหลิงมากเพียงใด จักรพรรดิอสรพิษสีทองอาศัยอยู่มาเป็นเวลานาน
ครับดู ดูให้ดู เป็นพระ
สหายและญาติทั้งหมดจึงตายลงและเผ่าของเขาก็หายไปนานแล้วจิงหลิงเป็นคนในครอบครัวคนสุดท้ายของเขาในโลกดังนั้นจึงไม่ยากที่จะจินตนาการถึงความสำคัญของจิงหลิงที่อยู่ในใจของเขา
<coughs> ซุ้มก่อ เนี่ยพระซุ้มก่อ นานๆเจอครั้งครับ ตั้งแต่เล่นพระมาเพิ่งเจอ นะเพิ่งเจอเนื้อนี้ พิมพ์นี้ นะครับสวยนะสวยงาม สวยเดิมๆสวยเดิมๆดูคราบใคร
มีข่าวลือว่าจักรพรรดิอสรพิษสีทองชอบที่จะปกป้องความผิดของเขาแต่จริงๆแล้วเขาทำเพื่อลูกชายเท่านั้น
นะคราบใครคราบดิน เรียกลาดินนะครับนะตาม เซียนเขาพูดลาดิน
ตั้งแต่จิงหลิงตายไปมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับอสรพิษสีทองที่จะบ้าคลั่งอสรพิษสีทอง
เป็นไข สวย นะ แต่ปลอมปลอมทำไม่ได้
ลูกชายของเจ้าไม่ได้ถูกสังหารโดยสัตว์อสูรมันเกี่ยวกับอะไรกับจิงลู่เฉิง
ปลอมทำเนื้อเนื้อไม่ได้ครับ ปลอมทำเนื้อไม่ได้
จักรพรรดิซีหญิงกล่าวเสียงต่ำ ข้าบอกว่ามันเกี่ยวซีหญิงออกไปให้พ้นทางข้า อสรพิษสีทองนั้นเปล่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ
สวยนะครับ ดู
เขาจะสุภาพกับจักรพรรดิซีหญิงตามปกติแต่ตอนนี้เขาต้องการล้างแค้นให้จินหลิงและถูกจักรพรรดิซีหญิงขวางเอาไว้
สวยงามมากๆนะพร้อมขึ้นคอนะครับ สวยนะพร้อมขึ้นคอ
ดังนั้นเขาจึงโกรธเป็นอย่างมากอสรพิษสีทองจักรพรรดิซีหญิงต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง
ไม่ไม่ไม่ผิดหวังครับ ดูดูลักษณะดูตามเนื้อเราศึกษา ศึกษาเนื้อ นะเนื้อของดินนะศึกษาดินนะดิน
ไสหัวไป จักรพรรดิอสรพิษสีทองคำราม
กำแพงเป็นยังไง
หากเจ้าไม่ออกไป ข้าสาบานว่าข้าจะไปขอปรมาจารย์วิหารในการต่อสู้เดิมพันชีวิตกับเจ้าในภายหลับ
อันนี้สงสัยนะสงสัยมันอยู่ มันอยู่ลึกสักหน่อย
ต่อสู้โดยเดิมพันด้วยความตายจักรพรรดิซีหญิงตกตะลึงและการแสดงออกของเขาก็มืดมน
ในบางองค์ก็มีรอยแตกนะครับบางรอยแตกโดนน้ำ
ตอนนั้นเองเกิดอะไรขึ้น
โดนน้ำท่วมน้ำอะไรครับส่วนมากจะแตกเนี่ยเป็นกุที่ว่าหยุด
ทำไมเจ้าทั้งสองถึงตัดสินใจที่จะต่อสู้โดยเดิมพันด้วยชีวิตทันใดนั้นฝูงชนก็ได้ยินเสียงที่อ่อนโยนจากนั้นพวกเขาก็รู้ถึงความอบอุ่นที่อยู่รอบตัว
ต่ำแล้วน้ำมันท่วม อยู่สูงมันก็แห้งครับ อยู่บนเจดีย์ จะแห้ง
ความอบอุ่นช่วยบรรเทาสถานการณ์ตึงเครียด ทันทีที่ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจมันทำให้พวกเขาใจเย็นลงภายใต้การเฝ้ามองของทุกคนร่างที่อ่อนโยนก็ค่อยๆร่อนลงมาอย่างช้าๆนางมีใบหน้าที่สวยงามและรูปร่างที่โค้งเว้า
สวยเดิมๆดูลาดินครับ พิสูจน์ลาดิน ออกจะดำๆครับ นี่ ลาดิน อืม สวย ในวันนี้เราเอาพระ
รอยยิ้มที่มีเสน่ห์ปรากฏอยู่บนใบหน้าของนางพร้อมกับความอบอุ่นอันหนาแน่นที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของนาง
พระเบญจภาคี
ราวกับว่านางอาบน้ำภายใต้แสงอาทิตย์ราวกับเทพธิดาเมื่อเห็นนาง
พระซุ้มกอ ทรง แต่บางคนก็เรียกเม็ดกระดุม บางคนก็เป็น
จักรพรรดิซีหญิงก็คำนับและกล่าวในทันที
ทรงกลม ทรง
ข้าขอแสดงความเคารพต่อท่านแม้ว่าจักรพรรดิอสรพิษสีทองก็คำนับและกล่าวในทันทีข้าขอแสดงความเคารพต่อท่านปรมาจารย์วิหาร
สวยนะครับนานๆเจอครั้ง เนื้อดินเนี่ยครับ ลาดินมันควับ มันเป็นไขนะครับเป็นไข
ทหารและเจียงวูฉือตกใจในทันทีและคำนับแก่นาง
ไขดินมัน เอาไว้ศึกษา เอาไว้ศึกษาได้
ปรมาจารย์วิหาร พวกเขาคือผู้มีอำนาจสูงสุดในพันธมิตรกำจัดอสูรและเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตบัญชาปรมาจารย์วิหารทั้งสามสิบสามของพันธมิตรกำจัดอสูร
ศึกษาตามเนื้อศึกษาตามพิมพ์ นะครับ เนื้อของดินวรรณะ ของดิน ลา คาบไข ถ้าเราศึกษาแค่
มันเป็นตำแหน่งที่มอบให้ผู้ที่มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้สูงสุดของมนุษย์ในทวีปสัตว์ประหลาดปรมาจารย์วิหารจันทราบริสุทธิ์คือหนึ่งในปรมาจารย์วิหารนางอยู่ในค่ายตะวันออกตลอดทั้งปี
พิมพ์ทรงบางครั้งมันใหม่หาคาบ คาบลาดิน นะคาบเนื้อไม่เจอ ไม่เจอ หาไม่ค่อยเจอ แต่หาได้แบบนี้โอ้ครับ สวยสวยงามมาก
แต่วันนี้นางมาที่สนามรบและฆ่าอสูรไปหลายตัว
แล้ววันนี้ก็ขอจบคลิป จบคลิปด้วย หลวง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ
พระเบญจภาคีนะครับนะพระคุมซุ้มกอเพียงแค่นี้